สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะ อ่ะก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับนะ อ่ะก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับแคปแล้วค้นหาได้เลยนะครับ ผมขออนุญาตนะครับนะฟังให้ดีๆนะพี่นะก่อนจะไปรับชมนะครับก็คือพระชุดนี้นะครับเอ่อเป็นพระที่ผมได้มาจากบ้านเถ้าแก่ที่อยุธยานะครับนะ เป็นอีกชุดหนึ่งอีกโซนหนึ่งนะครับนะก็คือ เอ่อขอบอกไปก่อนนะครับว่าเอ่อคุณเถ้าแก่กับคุณตานี่คือเขาเขารู้ รู้จักกันนะครับ อ่ะ คือคุณตาที่เมื่อ อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะพี่นะถ้าพี่ๆท่านไหนติดตามผมทุก อี พี นี่จะรู้เลยนะครับนะว่า เป็นพระโซนแบบนี้นะพี่นะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเปิดคลิปให้ดูสักสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะจะได้แบบเผื่อพี่ๆท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะครับจะได้เข้าใจนะครับ
พระชุดนี้ เก็บสะสมมายังไงครับ
เออเมื่อตอนเด็กๆอ่ะ ตอนตาเด็กๆอ่ะตาเห็นคุณพ่อตาเขาเก็บสะสมไว้ตาเลยชอบตามคุณพ่อ และดูแลรักษาไว้ท่านเพราะ ท่านเสียไปแล้ว
อ๋อนี่นะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวคุณตาช่วยผมเปิดหน่อย
อืม
อ่ะเดี๋ยวดูกันเลย
อ่านี่ไอ้หลานดูดิ เก่าๆเก็บ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสต็อปคลิปนะพี่นะเนี่ยคือพระพระที่ได้มาครับเป็นโซนโซนแบบนี้นะพี่นะเนี่ยเนี่ยโซนเนี่ยสามองค์นะเห็นไหม คือวันนี้ที่จะมานำเสนอมาแบ่งบูชานะครับนะ คือเอ่อคุณตากับคุณเฒ่าแก่นะครับเขารู้จักกันนะครับ <coughs> รู้จักกันเป็นพิเศษเลย คือก็อย่างว่านะพี่น้องคนชอบพระเหมือนกันนะครับ เอ่อคุณเอ่อเฒ่าแก่นะครับเขาเล่าให้ผมฟังว่าเมื่อก่อนนะครับเขากับคุณตาก็สนิทกันเลยอ่ะสนิทกันนะครับแล้วก็เนี่ยครับคือคนชอบพระเหมือนกันนะเนาะพี่เนาะแล้วพระแบบโซนแบบนี้แล้วสวยด้วยอย่างเงี้ยคือคุณตาเขาขอแบ่งแบ่งมาเก็บนะครับ เนี่ยผมจำได้เลยว่าผมเอามานะก็ปิดปิดไปหมดแล้วนะพระโซนแบบเนี้ยพี่คือก็มีหลายคนหลายท่านทักมาถามแล้วพอดีนะครับผมได้ไป เอ่อที่อยุธยามานะครับผมก็แวะก็คือผมได้ ได้พระเอ่อโซนที่ลงไปเมื่อวันสองวันที่แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นอีกโซนนี้อ่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันได้เลยนะพี่นะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับ เอ่อองค์นี้นะครับจะเอ่อ อี พี นี้จะแบ่งได้เอ่อรายการละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับนะ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทแล้วหากพี่ๆสงสัยนะครับว่าพระชุดนี้นะครับเป็นเป็นยังไงนะครับคุณตาคนนี้คือใครนะครับย้อนย้อนกลับไปดูคลิป เออนี่ได้เลยนะพี่นะ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับนะ อ่ะ ผมขออนุญาตอธิบายให้เข้าใจตรงกันก่อนนะพี่นะก่อนจะไปรับชมรับฟังเนาะ อ่ะครับไปเริ่มกันเลยนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับ เนี่ยครับโซนแบบนี้เลยนะพี่นะแบบโซนแก่น้ำมันตังอิ้วเนื้อแบบ โหเป็นเม็ดๆเลยนะครับ อี พี นี้นี่เอ่อมีประมาณ สิบเจ็ดองค์นะพี่นะสิบเจ็ดองค์นะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นพระเก่าเก็บนะพี่นะ มาดูครับโอ้โห เอ่อคุณตานะครับเขาได้ขอแบ่งจากเท่าแก่ไปนะพี่นะ ก็เลยพอมีบ้างนะครับแต่ผมไปดูที่บ้านเท่าแก่แล้วนี่มีเยอะมากเลยนะพี่นะ <coughs> คืออย่างว่านะครับพี่เอ่อคนคน คนเป็นเท่าแก่นะครับเขาเป็นเท่าแก่ลงสีนะครับนะ ก็คือแบบเอาพูดง่ายๆพูดตรงๆเลยก็คือเหมือนแบบคนมีตังค์อะเนาะพี่เนาะ แล้วแบบชื่นชอบพระเขาก็เลยแบบ เอ่อกว้านซื้อพระนะพี่นะ <coughs> คือแบบชอบแบบไหนสะสมเลยอะพี่ เนี่ยครับคือก็ได้แบบเขาทำการแบบเหมือนแบบ กว้านซื้อพระแล้วก็มาเก็บไว้ในลังอะไรอย่างงี้นะพี่นะ แล้วก็เอิญผมก็ได้เจอมาไปเจอไปเช่าพระกับ ท่านเฒ่าแก่มานะครับ ก็เนี่ยครับก็ผมก็ขอแบ่งติดไม้ติดมือกลับมาบ้างนะครับ เพราะว่าผมก็รู้จักทั้งคุณตาและคุณเอ่อเฒ่าแก่นี้เป็นอย่างดีเลยนะพี่นะ อ่ะเนี่ยครับรายการที่หนึ่งนะครับนะ ต่อไปรายการที่สองครับ บอกเลยว่าพระชุดนี้สวยนะพี่นะ เนี่ยครับ คุณ <coughs> นะครับขอบคุณนะครับนะที่แบ่งผมมาครับนะเท่าแก่นะครับ โอ้โห เนี่ยครับที่ดูเนื้อดีไหม เป็นก้อนๆเลยนะครับ ขออนุญาตขยับไฟแป๊บนึงครับ เนี่ยครับแบบเนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะ <coughs> เนี่ยครับ ส่วนมากนะพี่นะแบบผมก็พูดตรงๆแหละครับว่าคือ คนมีเงินนะเนาะพี่เนาะเขาก็มักจะแบบ ถ้าเขาชอบอะไรนี่เขาก็จะแบบ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะพี่นะ เนี่ยครับก็คือเขาก็แบบเก็บสะสมพระนะพี่นะเป็นร้อยองค์เลยพี่ เนี่ยครับโหดูดิครับ เนี่ยครับ ดูครับมีคราบแคลไซต์นะครับคราบขาวๆพี่ดูเนื้อดิโอ้โห เนี่ยครับ อ่ะรายการที่สองครับ อ่ะลืมบอกไปเลยนะครับเตรียมกระดาษปากกาให้ดีๆนะพี่นะแคปรูปไว้ด้วยนะครับ ชื่นชอบองค์ไหนนะครับจดแล้วแคปแล้วส่งมาทางไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับนะอ่ะองค์นี้รายการที่สามครับ เนี่ยครับโอ้โห เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่ เนี่ยครับเนื้อแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นแบบเนื้อแบบโซนน้ำมันตังอิ้วมีคราบมวลสารนะครับแล้วก็มีคราบเนี่ยครับ คราบแป้งนะครับโอ้โหดูครับ เนี่ยครับดูครับพี่โอ้โหขอบตัดแบบนี้เลยนะครับ <coughs> รบกวนนะครับนะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะพี่นะดูให้ชอบแล้วถูกใจนะครับปิดได้เลย นี้นะครับรายการที่สามนะครับหน้ารายการที่สามครับ ต่อไปรายการที่สี่ครับ ตรงนี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ <coughs> นะครับขอบตัดแบบนี้เลยนะครับ คือ เนี่ยครับผมชอบเล่นพระแบบเป็นโซนๆไปนะพี่นะ ก็คือแบบแต่ละองค์นี่คือแบบจะคล้ายนะครับคล้ายกันแต่ก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะพี่นะ คือความสวยแต่ละองค์ก็แบบคือก็ก็อยู่ที่แบบว่าพี่ๆท่านไหนนะครับถูกใจองค์ไหนดูแล้วชอบอ่ะ ว่า นะครับ เนี่ยดูครับพี่โอ้โหคราบสวยๆเลยครับพี่มี นะครับเนื้อเป็นยุบยุบย่นย่นเลยครับ <coughs> นะครับคือแบบคือเอาง่ายๆนะพี่น้องเพราะแบบมุมมองแต่ละคนนี่คือแบบไม่เหมือนกันนะพี่นะแต่คือพระแต่ละองค์ก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะพี่นะ เนี่ยครับแต่ก็คือว่าสวยสวยทุกองค์เลยพี่นะบอกเลยว่าสวยทุกองค์นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่นะพี่นะจดจำให้ขึ้นใจนะพี่นะเอ่อองค์ไหนนะครับนะ ก็แจ้ง อี พี ด้วยนะครับนะเวลาปิดพระนะครับจะได้เข้าใจนะครับ ครับรายการที่สี่ครับ ต่อไปรายการที่ห้าครับ <coughs> เนี่ยครับพิมพ์ใหญ่นะครับ โอ้โหพี่ดูครับขอบแบบนี้เลยนะพี่นะ เนี่ยครับ รับประกันความสวยได้เลยนะพี่นะสวยมากเลยครับพี่ นะครับ อันนี้ไม่ได้จะเจอกันง่ายๆนะพี่นะผมว่านะครับพระแบบนี้นะ อยู่กับพูดตรงๆเลยก็อยู่กับแบบคนมีระดับมีเงินในระดับหนึ่งเลยนะพี่นะ เนี่ยครับโอ้โห <coughs> เนี่ยครับ เนี่ยโอ้โหดูครับพี่ สีสวยแบบนี้เลยนะครับเนี่ยดูขอบดิพี่ เนี่ยครับ ก็จะมีแบบเนี่ยเป็นเม็ดผงวิเศษนะพี่นะแล้วแบบเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วเนี่ยครับ โอ้โหมีคราบขาวๆนะครับเป็นคราบผลึกแคลไซต์นะพี่นะ เนี่ยครับความเก่านะครับรายการที่ห้าครับ ต่อไปรายการที่หกครับ นี่ครับ ดูครับพี่ เนี่ยครับ เดี๋ยวนะครับ เนี่ยพี่ดูเลย พิมพ์ทรงชัดเจนเลยครับ เนี่ยครับขอบตัดย่นๆแบบนี้เลยนะครับพี่โอ้โห เป็นรอยครูดๆแบบนี้เลยครับ เนี่ยครับรายการที่หกนะครับนะรายการที่หกครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดครับ เนี่ยครับโอ้โหเนื้อแบบนี้เลยพี่ ภาพแบบนี้นี่ไม่ได้เห็นง่ายง่ายๆนะพี่นะ จะอยู่กับแบบเอ่อคนมีพีมีเงินมีระดับระดับหนึ่งเลยนะพี่นะ เนี่ยครับ ว่าพระจะบอกว่าสวยก็สวยจริงๆนะพี่นะเนี่ยผมไม่ได้โกหกนะครับ เนี่ยดูพี่ความเก่านะครับ มวลสาร เนี่ยครับ ขอบตัดครูดๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเนี่ยครับรายการที่เจ็ดนะครับนะรายการที่เจ็ดครับ ไปรายการที่แปดครับ นี่ครับ สีเข้มๆนะพี่นะบอกแล้วนะครับว่าแต่ละองค์นี้จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่คือ เป็นโซนเดียวกันนะครับ <coughs> โซนนี้แบบ ยกนิ้วโป้งให้เลยนะพี่นะถ้ามีสักยี่สิบนิ้วนี่ผมยกให้หมดเลยนะพี่นะ เนี่ยครับ นี่ครับโอ้เกตทะลุซุ้มนะครับ เนี่ยครับโอ้โห ดูครับพี่เนี่ยโซนแบบนี้เลย แบบเป็นสีน้ำตาลนะครับ <coughs> มีมวลสารเนี่ย พิมพ์ทรงชัดเจนครับ ดูครับเม็ดผงวิเศษ อ่าคือจะบอกก่อนไหมครับนะว่าว่า อี พี ไหนผมได้มาเท่าไหร่ผมก็ขอบวกเพิ่มแค่กำไรนิดเดียวเองนะพี่นะ อ่ะคือผมก็ถัวถัวมาเหมือนกันนะพี่นะ อ่ะนี่ครับองค์นี้เลยเอ่อ อี พี นี้เลยจะแบ่งได้องค์ละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทขอให้เข้าใจตรงกันนะพี่นะ รายการที่แปดครับ ต่อไปรายการที่เก้าครับ <coughs> นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ โหเนื้อเป็นก้อนๆเลยนะพี่นะ เนี่ยครับ เนี่ยครับขอบตัดคุดครูดแบบนี้เลยครับพี่โอ้โหดูครับ เนี่ยครับเนื้อพระองค์พระนี่จะยุบยุบย่นย่นนะพี่นะเป็นรูแบบรอยยุบลงไปของ การหดตัวมวลสารนะครับรายการที่เก้าครับ <coughs> ต่อไปรายการที่สิบครับ อือหือแล้วก็นี่ถั่วตัดเลยนะพี่นะ นี่ครับเกศทะลุซุ้มครับโอ้โห นี่ครับเนื้อเป็นก้อนๆแบบนี้เลยพี่ โซนแขนน้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วก็มีเม็ดผงมวลสารด้วยนะครับเนี่ย ครับรายการที่สิบนะครับนะรายการที่สิบครับ <coughs> ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดครับ ครับพิมพ์ใหญ่นะครับ โอ้โหพี่ดูครับ คือผมจะเอ่อจะหมุนให้ครบองศาพระก่อนนะพี่นะแล้วก็จะเอากล้องลงอีกทีหนึ่งนะพี่นะคือให้เห็นภาพรวมแล้วก็ให้เห็นในกล้องแบบภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับโอ้โหเนื้อเป็นก้อนๆแบบนี้เลยครับพี่ จัดไปเลยนะครับนะรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อไปรายการที่สิบสองครับ <coughs> นี่ครับพิมพ์ใหญ่ครับ ดูครับมีคราบขาวๆด้วยนะพี่นะเนี่ยครับ พระนี่ยุบยุบย่นย่นเลยครับ เนี่ยครับพี่ดูครับ เนื้อพระจะเป็นแบบยุบยุบย่นย่นนะพี่นะ ครับขอบตัดก็เป็นครุดครูดแบบนี้เลยครับพี่รายการที่สิบสองครับ ต่อไปรายการที่สิบสามครับ <coughs> ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนี่ยครับ ผมก็อยากให้ภาพมันอธิบายเลยนะพี่นะเนี่ย ความชัดความคมความสวยงามขององค์พระนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ขอบตัดแบบนี้เลยครับพี่โอ้โห เป็นแบบตัดแบบวัดระฆังนะพี่นะแบบเป็นตัดแบบวัดระฆังครับ เนี่ยครับรายการที่สิบสามครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่ครับ ครับองค์นี้ลังยุบย่นนะพี่นะมีผงเม็ดมวลสารนะครับ นะครับผมจะพยายามนะพี่นะพอดีใช้สมาธินะพี่นะ ต้องค่อยๆขยับนะครับนะ จะได้เห็นให้กันให้ชัดๆกันไปเลยนะพี่นะจะได้แบบ เนี่ยครับดูแบบนี้ไปเลยรายการที่สิบสี่ครับ ต่อไปรายการที่สิบห้าครับ ครับเกตทะลุซุ้มนะครับโอ้โห นี่ครับขอบตัดแบบนี้เลยเห็นไหมพี่ว่ามวลสารนี้เขาจะเป็นก้อนๆนะครับก็คือเม็ดผงวิเศษนะครับ เม็ดพุทธคุณต่างๆเลยครับ นี่ครับรายการที่สิบห้านะครับนะ ต่อไปรายการที่สิบหกครับ ครับพิมพ์ใหญ่นะครับวันนี้มีคราบ มีคราบ ฝุ่นคราบดินด้วยนะพี่นะ เนี่ยครับ แล้วนะครับว่าแต่ละองค์นี้ก็มีพิมพ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับจุดเด่นลักษณะในแต่ละองค์นะพี่นะ แต่ขอบอกเลยว่าสวยทุกองค์นะพี่นะสวยทุกองค์เลย เนี่ยครับดูครับมีคราบด้วยนะพี่นะองค์นี้นี่ สวยจริงๆครับพี่ตาคมๆเลยครับ เนี่ยครับมีรอยปีรอยลานด้านหลังนะพี่นะเป็นรอยแตกลายงานะครับ <coughs> นี่ครับคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ เม็ดดำผงวิเศษนะครับ ครับจัดไปเลยนะครับรายการที่สิบหกครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับรายการที่สิบเจ็ดครับ <coughs> นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการที่สิบเจ็ดครับ ก่อนจะไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง มีบริการเก็บเงินปลายทาง และมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับ แคปเราไปค้นหาได้เลยครับสำหรับรายการ ตำนานพระสมเด็จก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ